สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ วันนี้เราจะมาวาด OPPA THUCHY นะครับ ในสไตล์ที่ค่อนข้างจะเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนขอมานะฮะเนื่องจากคอมเมนต์ จำไม่ได้ <laughs> น่าจะคอมเมนต์ในคลิปพี่แป้งมั้งบอกว่าวาด OPPA THUCHY หน่อยนะฮะโอเค วันนี้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะครับ ไปวาดกัน
เริ่มต้นนะครับเราก็เข้าไปหา reference ใน Google นะครับก็ง่ายๆเลยก็พิมพ์คำว่า OPPA THUCHY ในภาษาไทยนะครับแล้วก็กดไปที่หมวดของรูปภาพ เราก็จะเจอรูปของ Oppa เยอะเลย และซึ่งผมก็เลือกเป็นรูปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะหน้าดีๆก็ไม่เอานะครับ เอาหน้านี้นะฮะ อ่ะมาถึงแล้วก็เปิดเข้าโปรแกรม Procreate นะครับ อันนี้ก็เผื่อใครยังไม่รู้ว่าใช้โปรแกรมอะไรก็นี่แหละชื่อโปรแกรม Procreate นะครับซื้อมานะฮะ299 ในเวลานะตอนนั้นนะฮะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบตลอดชีพไง เราก็เลยแบบ ซื้อทีเดียวจบนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็ร่างเส้นนะครับ เส้นที่ใช้ร่างก็เป็น brush ที่มีชื่อว่า 6B Pencil เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดเส้นด้วยนะฮะ มีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เราก็ตัดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของใบหน้าหูตาจมูกปากอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นสีแดงเพราะว่าทำไมไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่เวลาตัดเส้นเอาเส้นจริงก็เป็นสี ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นสีดำใช่ไหมจริงๆมันคือสีน้ำตาลเข้มนะครับ ที่ตัดเส้นอยู่ตอนนี้นะฮะ อันนี้คือเส้นจริงนะครับผม ต้องคนละ layer กันด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลบไอตัวเส้นล่างออกอยู่ไงครับ ประมาณนี้นะครับ เหมือนเขาจะมีทักษะพิเศษนะครับ เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ ก็คือการเหลือกตาแล้วก็โชว์หนังตาด้านในออกมาด้านนอก <laughs> ทำได้ไงเนี่ย เราสามารถจัดเขาให้อยู่ในหมวดของยอดมนุษย์ได้ไหมฮะ เพราะว่าเขา ทำในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้นะครับผม แต่ว่าตอนเด็กนี่เคยเห็นเพื่อนแบบว่าเอานิ้วเนี่ยไปพับหนังตาแล้วเหมือนกับทำให้หนังตาด้านในมันโผล่ออกมานะฮะ ก็ไม่รู้ทำได้ไง แต่เขาแค่เหลือกตาเฉยๆนะทุกคน ก็สามารถโชว์หนังตาด้านในได้แล้วนะฮะ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างพิเศษมากๆเลยนะครับ ก็ ใครอยากทำก็ทำไปเลยนะครับ ไม่ห้ามนะฮะ ตอนนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการลงสีแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ลงสีพื้นก่อนก็คือเสื้อสีเทาหน้า ก็เป็นสีผิวอะฮะ สีอะไรดี สีเปลือกไข่แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนในเรื่องของความมีมิติอะไรอย่างนี้เราก็มาเพิ่มกันในส่วนของการทำเงาแล้วก็การทำแสงนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบทำเงาก่อนนะครับ แล้วค่อยทำแสงทีหลังก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ อันนี้ก็ต้องใช้เซนส์เหมือนเดิมนะครับ ในการขีดเงานะฮะว่าตรงไหนที่พิจารณาแล้วว่าควรจะเป็นเงานะฮะ ก็ขีดไปแล้วก็ blend ให้มันเบลอๆด้วยเอฟเฟกต์ Gaussian Blur นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่านะครับผม ตอนนี้เราก็ลงไฮไลท์ผมนะฮะ ถือว่าใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับผม ที่เหลือก็ ปันวาซานก็เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของการทำพื้นหลังแล้วก็เซ็นลายเซ็นว่าประมาณว่า นี่งานของฉันแน่อะไรประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายก็ปกติจะเขียนเองนะครับ แต่วันนี้ขอพิมพ์ดีกว่า พิมพ์ไอตัวหนังสือนะฮะ OPPA THUCHY นะครับผม final เป็นประมาณนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คลิปหน้าวาดใคร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ